เปิดปี 2022 มาเนี่ยผมก็อยู่ไม่สุขนะ ก็ไป F ของมาอีกแล้ว เป็นรองเท้าที่เพิ่งออกมา จะบอกว่าใหม่ล่าสุดก็ไม่ถูกเพราะว่าปีที่แล้วเขาเปิดตัวไปแล้ว แต่ว่าปีเนี้ยเขาออกสีใหม่มา แล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากก็เลยจับจองมาเป็นเจ้าของ แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ กับรองเท้า Comme des Garçons แต่ว่าไม่ได้เป็น Comme des Garçons อย่างเดียวนะ เป็น Comme des Garçons X กับ Vans ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง detail แล้วก็การใช้งานการ styling เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะมารีวิวรองเท้า VANS X กับ Comme des Garçons เนาะจริงๆจะพูดว่า Comme des Garçons ก็ถามว่าถูกไหมก็ถูก แต่ว่าลายที่เขาเอามา X กันจริงๆนะมันคือลาย CDG ซึ่ง เท่าที่ผมดูมานะลาย CDG เนี่ยตัว C ตัว D ตัว G เนี่ยจะเป็นลาย product ที่ค่อนข้างจะมีความ street แล้วก็ วัยรุ่นนะ แล้วเขาก็ได้ทำการ X กับ Vans ที่ปีที่แล้วออกมาแล้วก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แต่ว่าปีนี้เขาออกสีใหม่ที่เป็นสีขาวแล้วพอเราดูแล้วเราก็น่าจะ styling ได้ง่าย แต่งตัวง่ายๆ ตามที่แบบเราแต่งตัวอยู่อะไรเงี้ยก็เลยเอามาลองดูดีกว่า แล้วก็เอามาแชร์ให้ดูกัน ครับอย่างแรกก็มาดูกล่องกันก่อน ก็จะเป็นกล่องสีขาวปกติ กล่องกระดาษไม่ได้มีความหรูหราอะไรมาก ครับ ด้านนี้ก็จะมีโลโก้ Vans นะ แล้วก็ จะมีป้ายซ้ายอยู่ทางนี้ ที่ผมซื้อมาก็จะเป็นไซส์ 10 US นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีโลโก้ ส่วนด้านท้ายนี่เขาก็มีเหมือนเป็นตัว ตารางไซส์มาให้ด้วย ปึ๊บหมดแล้วก็คือเปิดกระดาษมาก็จะเจอรองเท้าเลยนะครับ ก็จะเป็น VANS CDG นะแบบนี้ มา เดี๋ยวเรามาดู detail กันเลยนะครับ ว่ามันน่าสนใจยังไง บอกก่อนนะครับว่าตัว VANS CDG ตัวเนี้ยราคามันจะอยู่ที่ 6,500 บาท ซึ่งแพงกว่า VANS Old Skool ตัวปกติเนี่ย น่าจะประมาณเท่าหนึ่งเท่าที่ผมจำได้นะ ตัว VANS Old Skool ปกติเนี่ยราคาน่าจะอยู่ที่ 2,900 ถึง 3,500 นี่แหละ ประมาณนี้ ไม่น่าเกินแบบ 4,000 แต่ว่า ในเมื่อตัวเนี้ย มัน X กับ CDG แล้วเขาเพิ่มราคามาเป็น 6,500 เราก็จะมาดูกันว่า Material หรือว่าการผลิตเนี่ยมันดู luxury กว่าเดิมหรือเปล่า สมราคาขึ้นไหม แพงขึ้นเพราะอะไรอะไรอะไรเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยวัสดุที่เขาใช้เนี่ย หลักๆที่เป็น main หลักเลยนะ ก็จะเป็น canvas ให้ดูแบบนี้ ถามว่าเป็น canvas ที่ดูแพงไหมก็ตอบเลยว่าไม่ก็คือเป็น canvas เหมือนรองเท้า Vans Old Skool ปกติเลย canvas ปกติเลยนะแล้วก็จะมีการตัดสลับกับหนังกลับ หนังกลับสี off-white แบบนี้ที่จะมีตรงด้านหน้ามีตรงที่รองเชือกแล้วก็จะมีส่วนท้ายแบบนี้ ซึ่งถามว่าเป็นหนังกลับพรีเมียมไหมก็ตอบเลยว่าไม่ก็เป็นหนังกลับ ที่ใช้ใน Vans Old Skool รุ่น 2,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีการใช้หนัง ตรงลายของรองเท้าแบบนี้ ลาย signature ของ Vans อ่ะก็ใช้เป็นหนังสีขาว trim ซึ่งถามว่าเป็นหนังพรีเมียมไหมก็ตอบเลยว่าไม่ก็เป็นหนังเหมือนตัวปกติเลย ด้านในดูด้านในก่อนด้านในก็จะมีการบุ หนังตรงขอบตรงนี้ ก็จะเป็นหนัง แบบหนังนิ่มๆอ่ะอยู่ตรงนี้ด้านใน คิดว่าก็เป็นหนังเหมือนตัวปกตินะครับไม่ใช่เป็นหนังที่แบบหรูหราหนังแลมหนังคราฟคิดว่าไม่ใช่การผลิตmade in Italy หรือเปล่า made in Japan หรือเปล่าก็ไม่ made in China นะ 6,500 บาท ทีนี้ความ special ของมันคืออะไรความ special ของมันก็อยู่แค่นี้เลยนี่สกรีนด้านล่างตัวนี้ CDG รอบนี้เลยตรงพื้นนะครับ เป็นพื้นอาจจะเป็นยางใน Vans ปกตินี่แหละแต่ว่าพิเศษตรงแค่ว่าสกรีน CDG รอบรองเท้าเลยแต่อย่างน้อยนะก็ไม่ใช่เป็นการสกรีนแบบเอาหมึกมาแบบมาพิมพ์ที่พื้นเฉยๆ ผมรู้สึกผมคิดเอาเองนะคิดว่ามันเป็นการไม่รู้ว่ามันสกรีนยังไงอะแต่ว่ามันดูมีการแบบนูนแล้วก็ ดูทนทานดูพรีเมียมกว่าแบบสกรีนเอาหมึกมาพิมพ์ง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วจากที่ดู QC การผลิตรองเท้าทั้งคู่แล้วเนี่ยหลังจากที่จับรูปดูอะก็รู้สึกว่า มันไม่ได้กริปเนียบเหมือนรองเท้า luxury หรือว่ารองเท้าแบบแบรนด์เนมอ่ะก็จะมีความเป็น Vans Old Skool นั่นแหละมีความเป็นรองเท้า Vans เพราะว่าอย่างตัวที่เป็นถ้าสังเกตตัวหนังสีดำรอบๆเนี่ยรอบรองเท้าเนี่ยมันจะไม่ได้แบบไม่รู้ว่ามันไม่กริปอ่ะมันจะมีตำหนิมีความขรุขระขะอยู่ซึ่งไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากเพราะว่ามันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นถ้าสมมติว่าแบบ เขา X กันแล้วเขาขายอยู่ 15,000 อะไรเงี้ยแล้วเราเจอ QC แบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราผิดหวังแต่ว่าในราคา 6,500 บาทก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของรองเท้า sneaker ที่พบได้ในทั่วๆไปอย่างรองเท้า Yeezy อาจจะยังแพงกว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่นี่มองว่า 6,500 เราได้เป็น รองเท้าที่ใส่คิดว่าใส่ได้ทุกวันจะได้กับหลายๆลุคใส่ได้กับการแต่งกายหลายๆแบบแล้วยังแอบซ่อนถึงแบบความพิเศษขึ้นมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าลงทุนน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปผูกเชือก <laughs> แล้วก็จะลอง styling ให้เพื่อนๆดูกันนะว่า ไอ้รองเท้าสีขาวที่เราเลือกมาเนี่ยที่เราคิดว่ามันจะใส่ได้กับทุกลุคอะมันใส่ได้จริงไหมแล้วก็มันแต่งตัวง่ายแล้วมันก็ดูดีหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับกับการรีวิวแกะกล่องรองเท้า VANS CDG คู่นี้ถ้าสนใจยังไงก็ลองติดต่อขับ 21 ได้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะอันนี้ผมซื้อมาเอง แชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะว่าเอ้ยคุ้มค่าน่าซื้อหรือเปล่าแล้วก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็อยากจะให้พูดคุยติชมกันได้ถ้าใครมีข้อมูลอะไรใคร expert ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ VANS เนี่ยก็อยากจะให้มาแชร์ข้อมูลกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ